ครับวันนี้จะมา สอนวิธีการเก็บเหลืองนะครับข้างบน ซึ่ง มันก็มีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือตัวนี้ครับ ผมเนี่ย ถ้าเข้าสูตรเหลือง อยู่ด้านซ้ายล่างแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า จะได้เหลืองเต็มแน่นอนนะครับ แต่ว่าหน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าเข้าสูตรแบบนี้นะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คือถ้าสีเหลืองอยู่ซ้ายล่างแบบนี้นะครับ ใช้แค่2สูตร เท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้เหลืองเต็มพอแล้วครับ2สูตรก็เกินพอในการจดจำนะครับ สูตรที่1นะครับ ขวาลงบนขวาทวนเข็มบนซ้ายตามเข็มขวาขึ้นนะครับ จุดที่2ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลง นะครับ ก็ จะเห็น รูบิก2รูปนี้นะครับก็คือมีสีเหลืองอยู่ มุมล่างซ้ายแบบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ใช้แค่สูตร1เต็มยังไงนะครับดูนะครับสูตร1เอา สีเหลือง ไว้มุมล่างซ้ายแบบนี้นะครับ สูตร1นะครับขวาลงบนขวาทวนเข็มบนซ้ายตามเข็มขวาขึ้นนะครับ ขวาลงนะครับดูนะครับขวาลงบนขวา ทวนเข็ม บนซ้าย ตามเข็ม ขวาขึ้น เห็นไหมครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เรานำสีเหลืองที่อยู่มุมซ้าย นะครับมุมขวาบนนะครับโทษทีนะครับ ก็กลับย้อนกลับมา ไปอยู่บน ซ้ายล่างเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำสูตรเดิมนะครับ ขวาลง บนขวานะครับ ทวนเข็ม บนซ้าย ตามเข็ม ขวาขึ้น เห็นไหมครับ สีเหลืองจะไปอยู่ ด้านบนเหมือนเดิมเราก็พลิกกลับมาให้อยู่มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับ สีเหลืองนะครับ ขวาลงสูตรเดิมนะครับบนขวา ทวนเข็มทวนเข็มก็ทางด้านหน้านะครับ บนซ้าย ตามเข็ม นะครับ ขวาขึ้น เห็นไหมครับ เหลืองไปอยู่ด้านบนนะครับก็สลับลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ นะครับ นี่สลับลงมาก็ เอาสีเหลืองมาอยู่ซ้ายล่างนะครับเหมือนเดิมครับสูตรที่1เหมือนเดิม ขวาลง บนขวา ทวนเข็ม บนซ้าย ตามเข็ม ขวาขึ้น เห็นไหมครับเป็นปลาตะเพียนเรียบร้อยครับ ปลาตะเพียนยังไงครับอย่างนี้ครับ ปลาตะเพียน ก็คือ การที่เราจะไล่มา จนมาเป็นปลาตะเพียนนะครับสรุปปลาตะเพียนสุดท้ายนะครับคือฉากจบ ของ หน้าเต็มสีเหลืองทั้งหมดนะครับ ถ้าเราได้ปลาตะเพียนแบบนี้ นะครับ เราก็ใช้สูตร2ได้เลยนะครับ ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลงนะครับ ดูนะครับ สีเหลืองอยู่ด้านบนนะครับขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย2ครั้งนะครับ ขวาลง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู กรณีตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองทำไปเรื่อยๆนะครับทำเหมือนเมื่อกี้นะครับบนขวา ทวนเข็มบนซ้ายทำเข็มขวาขึ้น นะครับจำแค่2สูตรนะครับ เข็มบนซ้ายทำเข็มขวาขึ้น ขวาลงบนขวา ทวนเข็ม บนซ้ายตามเข็มขวาขึ้นนะครับ นี่เป็นปลาตะเพียนเรียบร้อยครับก็ใช้สูตร2เลยนะครับ ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลง นะครับจบเนาะ นี่คือเหลืองเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สมมติ มันไม่เข้าสูตรดั่งใจเหมือนเมื่อกี้นะครับ เรามาดูกรณีที่เหลืองนะครับ ไม่เป็นเหมือนสูตรนะครับนี่ครับหน้าตาก็แปลกๆเหลืองพวกนี้หน้าตามันจะแปลกไปตาม ที่เราอันนี้ไว้นะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะเจอหน้าตาแบบนี้บางคนอาจจะเจอแบบรถถังแบบกากบาทแบบอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะต้องจำสูตรในการทำสีเหลืองเต็มนะครับ แต่ เราจะทำแค่2สูตรตัวนี้ครับ แล้วเหลืองเต็มได้ยังไงครับ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับใช้วิธีการวนนะครับ ก็คือผมจะทำสูตร1นะครับ วนไปด้านขวานะครับ สูตร2วนไปด้านซ้ายนะครับ ให้เข้าสูตรให้ได้นะครับ สูตรก็คือหน้าตา เหมือนที่เราทำตอนต้นคลิปนะครับ ดูครับสีเหลืองแบบนี้ เราจะทำสูตร1วนไปด้านขวานะครับ เรามาทำกันดูนะครับขวาลงบนขวา นะครับทวนเข็ม บนซ้าย ตามเข็มขวาขึ้น ตัวนี้ เขาเรียกว่าบางทีก็ฟุกนะครับ มาดูเหลือง เหลืองจะเป็นยังไงไม่สนครับเรา เอาขวาลงบนขวาทวนเข็ม บนซ้ายตามเข็มขวาขึ้น ยังไม่ตรงสูตรนะครับขวาลงบนขวาทวนเข็มบนซ้ายตามเข็มขวาขึ้น ยังขวาลงบนขวาทวนเข็ม บนซ้ายตามเข็มขวาขึ้น เห็นไหมครับ เหมือนจะตรงสูตรนะครับ สูตรนี้ มุมซ้ายล่างเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็รูปร่างตรงสูตรนะครับ ขวาลงบนขวาบนเข็ม บนซ้ายตามเข็มขวาขึ้น เห็นไหมครับ ได้ปลาตะเพียนเลย ยังไม่ทันอะไร ปลาตะเพียนก็สูตร2ถูกต้องไหมครับขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลง จบ1ตัว ขวาลงบนขวาทวนเข็มบนซ้ายตามเข็มขวาขึ้น ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายซ้ายขวาลง ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลง ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลง เห็นไหมครับ เข้าสูตรแล้ว หน้าตาสูตร ที่จะอยู่มุมซ้ายล่าง จะมีแค่ นี้นะครับ ตอนนี้ เราต้องหยุดเลยนะครับหยุดแล้วใช้สูตรที่1เลยขวาลงบนขวา บนเข็มบนซ้ายตามเข็มนะครับขวาขึ้น นะเห็นไหมครับ ไปอยู่ มุมนี้ครับก็พลิกลงมาเลยครับ ขวาลงบนขวาบนเข็ม บนซ้ายตามเข็มขวาขึ้น นะครับปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทำไงครับ ก็สูตร2ครับขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้น บนซ้ายบนซ้ายขวาลง ลองไปใช้กันดูนะครับวิธีการสลับ